สวัสดีค่ะ งานเข้าอีกแล้วค่ะมือนี้งานเขาพะไยแป๋วขึ้นมาเพื่อเครื่องเงินระเบียงเพื่อจะถ่ายวิดีโอ เดี๋ยวแป๋วหันกล้องละ จ้างานเขาพะไยจ้ามือนี้ ตัดหญ้าจ้า ตัดหญ้าค่ะตัดหญ้า ทำไปค่ะค่อยๆทำไป งานเข้าแต่เช้าเลย ตัดออก จะหอบออกเพื่อจะ เอ่อวันเสาร์ค่ะวันเสาร์จะมี big surprise วันเสาร์ได้ยินแป๋วป่ะจ้าได้ยินเนาะ ตัดหญ้าค่ะตัดหญ้า ครั้งแรกที่พ่อใหญ่ใส่เครื่องตัดหญ้าจ้ะครั้งแรกค่ะ ปกติแล้วแป๋วมีแต่แป๋วตัดแต่แป๋วจะใช้เครื่องเครื่องตัดหญ้าแบบเดินตามไหม อันนี้แบบยืมยืมยายล่ามา มาสางจังหน่อย <laughs> มื้อนี้ฝนตกปล่อยๆนะคะฝนตกปล่อยๆ ก็โอเค ทั้งแป๋วไปวานเขาน้ำมือเนี่ยทั้งวานเขาได้ได้เวียกหลายหนาอยู่มือเนี่ยเฮ็ดไปซะละ ทำไปค่ะค่อยๆทำ เพิ่นบ่รู้ได้นี่ว่าแป๋วถ่ายวิดีโอ เป็นไง โอ้ยจะไปเอาหลายหนา หันซ้ายหันขวาอยู่ ครั้งแรก ตะกี้อยู่อังกฤษนะคะมันจะเป็นมันจะเป็นคล้ายๆกับรถนะคะเอ่อขับรถขับรถตัดแม่จ้าบ่มีเครื่องตัดหญ้าแบบนี้เด้ เครื่องตัดหญ้าแบบนี้นะมันมันไม่ safe พอเขาจะไม่มี ประเทศอังกฤษเขาจะไม่มี อยากดูพ่อเหมือนกันเหรอลูก ไอโมเกิล เดี๋ยวตก เขาอยากดูพ่อเขาตัดหญ้า เอาก็มาเอาบางทีให้มันแล้วก่อนพ่อใหญ่ จะเอาไปเบิดละวะจ้า เอาไปเบิดละสางไปเบิดละละ แต่ว่าหมองนี้มันสิอยู่รอไอ้กระ รอไอ้อันประตูไหมจ้าต้องเอาอัน ไอ้ ค่าโบสถ์ต้องเอาไอ้กระดาษมาขังประตูย่านไอ้ก้อนหินโป่งใส่ประตูจ้า ครับผม อ่า Stop it.
Stop it. ตีเลยตีเลยตีดอกเลยลูกอะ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 ไรเอาเส้นเอ็นใส่เลยจ้าเส้นเอ็นใส่บ่บ่กล้าเอาใบมีดใส่ย่านนั่นเด็กน้อยมันแล่นใส่แล้วย่านบาดขาเขาไหมจ้าเด็กๆก็จอมปวดแอวบ่เนาะมื้ออื่นนี่เนาะพ่อใหญ่นี่เนาะลูกเต๋ามีโครงการสิคล้ายๆกับว่าเอาดินออกไหมจ้าเอาดินออกแล้วก็จะเอาอ่าเฮ็ดถนนออกมาจากโรงรถไหมจ้าเพื่อจะให้คล้ายๆกับว่าบ่ให้ไอ้บ่ให้มันยื่นนะจ้าบ่ให้รถติดนะจ้าแต่พยายามมีโครงการแล้วก็ตัดหญ้าเพื่อตัดเกียนย้อนหยังเพราะว่าสิบ่สิเอาดินออกเพื่อจะเอาเอ่อสิเฮ็ดทางสิเอารถออกจ้าเอาแบบนั้นเลยบอกพ่อใหญ่สางแบบนั้นเลยแม่นบ่ฟังเอาเด้อจ้ะเด้อฝรั่งตัดหญ้าเด้อจ้ะฟังฝรั่งตัดหญ้ามันว่ามันเครื่องอยู่ประเทศอังกฤษได้เนี่ยเครื่องไทยได้เนี่ยเจ้าปวดแอวย้อนได้เนี่ยโอ้แม่ตีอะไรลูกจะร้องทำไมนักหนาอะไร <laughs> You okay? How your back?
Fine.
Fine? Okay, good.
It's all right when you wear the right gear.
Mm, very good.
Lesson learned. When you use this trimmer,
Yeah.
you walk backwards, don't walk forward.
Walk backward. Mm.
Problem is, I can't start it now because you're up there.
<laughs> Okay, I go down to do a bit, okay?
Okay, I'm, well, I'm on a break anyway, so.
I think um we need that that big cardboard to put on the door when you come to here. A lot stone.
Okay, yeah.
อืมแม่ตีเลยลูก ตีเลย ตี
You gotta wear the right clothing.
ฮะ
Gotta wear the right clothing.
Hang on, hang on.
I've got a mask, but I don't know where it is.
เออแม่ตีเลยลูก อันนี้เจดีค่ะเจดีเจดีจะซนกว่าเพื่อนแม่ตีเลยลูก แม่ตีเลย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 โอเคค่ะ Are you have a break yet? Start four o'clock now, so I want you hold on, okay?
Can I just make one recommendation?
What?
Anyone moving to Thailand,
Yeah.
just get a two up, two down with no garden.
<laughs> พักเบรกจ้าวังหันบัดที่นี่กะ
I know it doesn't look it, but it's about thirty-four, thirty-five degrees.
<laughs> อากาศครึมๆเด้อจ้าค่าอยู่อากาศบ่แดด บ่ฮ้อนเบิ่งดู
Not forty higher.
Yeah, not too bad the the weather. You got a lot help anyway.
I've got a lot of security,
อืม
trying to kill everything that moves.
อือฮึ A lot help. A lot help. <laughs> ได้ผู้ซอยหลายคักแล้วสิเอาแผ่นกระดาษนี่จ้ะไปขังประตูไอ้
The plowing, does it?
อุปกรณ์หิน You want me to move the cardboard over there to the door?
No, because I haven't finished over there yet.
All right, you do there there first, okay?
I'm doing over there tomorrow.
Hmm?
Over there they'll be getting done tomorrow. I want to concentrate on the garage, yeah.
Okay. All right.
For reasons,
Oh, just there, just here for round here for when.
for reasons you'll find out on Saturday.
Okay.
I can't even see. I've got a, I've got a mask. I've got a, I've got a, I've got a proper screen. I can't find it.
Yeah. Okay. Move so many times, so we just forgot. Oh, that why that's why you can't put on same this
Say that again.
cardboard.
Oh.
Yeah, you put on a hook there, the cardboard.
Because the hooks, because I didn't put the hooks up, and, uh, and as uh, usual, when people do stuff in Thailand, they never pay attention to what you do, so the hooks are not in the same place. Not that I'm uh, criticising anyone, like, but that's what normally happens.
Ready?
Ryder, you need to go, baby.
หินหลายหลายจะหินหญ้านั่นหลายหลายเลยหญ้าเจ้าสู้แหม
Mist is up, I can't even see. Away! I don't mean away.
โอเคค่ะ ผู้ช่วยเยอะมาก ได้นำตรงนี้ ข้างๆนี่สิเอารถไถนำจ้ะ โอเคค่ะ Ciao for now. Bye. ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ